โอ้ย
มันยังดอกมื้อแลงเพื่อฝนตกเพื่อเพื่อฝนบ่ตกเขาได้พอได้กรีดยาง
เออ
อันกรีดยางเขาบ่ได้กรีดนำเขา
อันนี้ถุงละร้อยนะคะ ถุงละร้อย อันนี้สองบอก
สองร้อยบาท
อันนี้สอง อันนี้อันใหญ่นะคะ อุ้ย ดอกตูมๆ งามๆนะคะ ช่วงนี้เห็ดโคนเยอะมากเลย อ๋อ ของเกลืออันนี้ก็งาม ของเจ้าคือมีแต่ดอกงามๆบัดนี้ <laughs> งามๆคือคนเด้ อุ้ย สวยมากเลย เห็ดนะคะ เห็ดหลายแห้ง หน้าตลาดเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
หน้าตลาดเหมือนเดิม เห็ดโคนหลายหลายให้ทายในเด้อ ให้ทายในเด้อ
ขายเลยจ้า
สอนสอน ค่ะอุ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้อ เห็ดปวกออกแล้วหน้าตลาด หน้าตลาดมาเด้อมาเด้อ อุ้ย โอ้ย อ่อนๆเลย อันนี้อันถุงละกิโลบ่
จ้าถุงละกิโล
อ๋อ อาบอก อืมห้านะคะ ถุงละกิโล อันนี้ถุงน้อย เห็ดอันนี้ก็มี เห็ดละโงกก็มีนะคะ เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก อันนี้ไปหามาเองบอก อ๋อ ไข่เห็ดละโงกหาเองนะคะ
ห้าร้อยจ้า
งามเลยค่ะ งามเลยเด้อ เห็ดเพาะก็หลายค่ะ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มี ตั้งหาหรือยังยายยุ้ย โอ้โห เป็นจุ่มๆนะ อืม เป็นจุ่มๆนะ แหน่
เฮ็ดโผกับเฮ็ดโผอยู่นำกัน
กันนี่มันก็บ่หลาย อืม งามๆเลยค่ะ งามหลาย อันเป็นจุ่มๆอยู่อันเห็ดปวกสะออนเด้ หน้าตลาดเด้อค่ะเด้อ หน้าตลาดหน้าตลาด เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดปลวกงาม งามหลายงามหลาย เห็ดเพาะก็งามอุ้ยแม่ <laughs> คุณน่ะอุ้ย
ไข่มันจักบาทละนาง
อุ้ย
คนตะวันสอนนั่นน่ะ
อุ้ย แม่พ่อปูอดแท้ ขา ขาเห็ด พี่น้องเอ้ย ขาเห็ด อุ้ย โอ้ย กล้วยเจ้าเองบ่
เออกล้วยซื้อมาจากบ้านเถ้าแก่
อู้ดอกกล้วยใหญ่แฮง
หอมทองหอมทองแท้
เห็ดเยอะมากเลยค่ะทุกคน อุ้ย อันนี้แห้งอ่อน อ่อนๆเลยเด้อค่ะเด้อเนี่ย อ่อนๆเลย อ่อนเนี่ย อ่อนจังเลย เห็ดหลายขนาด อืม สะออนสะออน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เรามาดูตลาดเห็ดด้วยค่ะเด้อ หลายแห้ง